สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน นะคะจากคลิปที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน9แต่วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่อง การบวกจำนวน โดยใช้ความสัมพันธ์ ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม ซึ่งเด็กๆก็ได้เรียนจากหน่วยที่1ไปแล้วนะคะ วันนี้ป้านีจะสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะสอนโดยคุณครูนลินีพร้อมสมบูรณ์ ต่อไปก่อนอื่นนะคะเรามารู้จุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่1เข้าใจการบวกจำนวนโดยใช้ความสัมพันธ์ ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม 2 แสดงวิธีการบวกจำนวน โดยใช้ความสัมพันธ์ ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม เด็กๆรู้จุดประสงค์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูการบวกจำนวนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม นะคะ เรามาหาผลบวกของ3บวก1ได้เท่ากับเท่าไหร่ ป้านีให้จานมาแล้ว1ใบนะคะในจานใบนี้ป้านีจะใส่ส้มเข้าไป3ผล จานอีกใบหนึ่ง ป้านีจะใส่แอปเปิลเข้าไป1ผลนะคะ ส้มกับแอปเปิลนะคะเป็นส่วนย่อยนะลูกต่อไปป้านีจะให้จานใบใหญ่ ป้านีจะมีเส้นเชื่อมนะคะระหว่างส้มไปหาจานใบใหญ่ ป้านีจะเอาส้มมาอยู่จานใบใหญ่แล้วนะคะ ไปแอปเปิลแอปเปิลป้านีก็เอาเส้นเชื่อมก่อนนะคะและป้านีก็เอาแอปเปิลมาใส่ในจานใบใหญ่ ในจานใบใหญ่นะคะนี่เขาเรียกว่าส่วนรวม เรามีส้ม3ผลแอปเปิล1ผล รวมมาแล้วได้เท่าไหร่ลูก ได้ เด็กๆนับหน่อยค่ะ1 2 3 4ได้4นะคะ ต่อไปเราจะนำส้มมาเขียนเป็นจำนวนตัวเลขนะคะ3ส้ม3ผลเราเขียนเลขอะไรคะเลข3 3นี่เขาเรียกว่าส่วนอะไรลูกส่วนย่อย ต่อไปนะคะแอปเปิลกี่ผลลูก1ผล1ก็เป็นส่วนย่อย ต่อไปนะคะเราจะเขียนเป็นส่วนรวมแล้วนะคะ3รวมกับ1ก็ได้4 4ตัวนี้นะคะเขาจะเรียกว่าส่วนรวม นะคะ3รวมกับ1ได้เท่ากับ4ดังนั้น3บวก1ก็ได้เท่ากับ4 3นี้เขาเรียกว่าตัว ตั้งนะลูก1นี้เขาเรียกว่าตัว บวกแล้ว4นะคะเขาเรียกว่าผลบวกนะลูก ต่อไปนะคะ เรามาหาผลบวกของ4บวก3ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ้าว4เป็นส่วน ย่อยนะคะแล้ว3นะคะ3เป็นส่วนย่อยเหมือนกันอ้าวต่อไป ส่วนรวมไม่รู้ได้เท่าไหร่นะลูกอ้าว ป้านีใส่เส้นเชื่อมก่อนนะลูกเส้นเชื่อมจากส่วนย่อย4กับ3มาหาส่วนรวมยังหาผลบวกไม่ได้นะลูกไม่รู้ได้เท่าไหร่ส่วนรวม อ้าวต่อไป เอาส่วนย่อย4มาอีก แล้วก็3ต่อไป4กับ3รวมกันแล้วได้เท่าไหร่ลูกได้7นะคะ4รวมกับ3ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูกได้เท่ากับ7ดังนั้น4บวก3ก็ได้เท่ากับ7 4เป็นตัว ตั้ง3เป็นตัว บวก7เป็นผล บวก ต่อไปนะคะเรามาหาผลบวกของจำนวน5บวก4ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ้าวส่วนย่อยก็คือเลขอะไรคะเลข5กับเลขอะไรลูกเลข4อ้าวส่วนรวมมันยังไม่ทราบนะคะ อ้าวเส้นเชื่อมก่อนส่วนรวมได้เท่าไหร่ไม่รู้ ต่อไปเรามาหาส่วนรวมนะลูก5เป็นส่วนย่อย4ก็เป็นส่วนย่อย5กับ4รวมกันแล้วได้เท่าไหร่คะ ได้9 5รวมกับ4ได้เท่ากับ9ดังนั้น5บวก4ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูกได้9 5เป็นตัวอะไรคะ5เป็นตัวตั้ง4เป็นตัวอะไรลูก4เป็นตัว บวก9เป็นผลอะไรลูกผลบวก ต่อไปนะคะ ต่อไป ตัวตั้งตัวบวกและผลบวกนะคะจะมีความสัมพันธ์กัน ถ้าเรารู้จำนวน2จำนวน เราจะสามารถหาจำนวนที่3ได้ นะคะตัวตั้งก็คือ จำนวนที่ตั้งไว้ก่อน สำหรับการบวกหรือการลบ ตัวบวกก็คือจำนวนที่นำมารวม หรือบวกกับตัวตั้ง ผลบวกก็คือผลรวมระหว่างตัวตั้งและตัว บวก นะคะผลบวก จะมีค่ามากกว่า หรือเท่ากับตัวตั้งและตัวบวกเสมอ ดูตัวอย่างก่อนนะคะแอปเปิลมีกี่ผลลูก3ผล แอปเปิลสีแดงมี3ต่อไปแอปเปิลสีเขียวมีกี่ผลลูก มี5ผล เราจะมาเขียนเป็นจำนวนตัวเลขนะคะ แอปเปิลสีแดงมี3ผลแล้วก็เขียนเลข3เอา3บวกด้วยแอปเปิลสีเขียวมีกี่ผลลูก5ผลแล้วก็เขียนเลข5 3บวก5ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ8ต่อไปเราจะนำมาเขียนเป็นส่วนย่อยนะคะ ส่วนย่อยก็คือ3กับเลขอะไรลูกเลข5ได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ8 8เป็นส่วนรวม ต่อไปนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งดอกไม้ ดอกกุหลาบสีแดงมีกี่ดอกคะ มี4ดอก ต่อไปดอกกุหลาบสีชมพูมีกี่ดอกลูก2ดอกเราจะนำมาเขียนเป็นจำนวนตัวเลขนะคะ ดอกกุหลาบสีแดง4ดอกเราก็เขียนเลข4 4บวกด้วยกุหลาบสีชมพูกี่ดอกคะ2ดอก4บวก2ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ6เราจะนำ4บวก2เท่ากับ6เอามาเขียนเป็นส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะส่วนย่อยก็คือ4 4กับอะไรลูก4กับ2ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ6นะคะ จากคลิปนี้นะคะเราเรียนจบแล้ว คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในหนังสือคณิตศาสตร์เล่ม1นะคะ หน้า25และ26นะคะ สุดท้ายนี้นะคะคุณครูขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนทำแบบฝึกหัด แล้วมาส่งคุณครูนะคะในวันเปิดเรียนแต่ยังไม่แน่นะคะว่าจะเปิดเรียนวันไหน นะคะสำหรับวันนี้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ